สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ใน patch ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ซึ่งนี่นะคะ มีอะไรมาใหม่เอ่ย ชุดวอร์มนะคะ ชุดวอร์มสีเขียว นี่แน่ ถ้าใส่สองส่วนก็จะได้ cri damage ห้านะคะ ซึ่ง status ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ จะเป็นชุดวอร์ม ชุดผู้คุมนะคะ ตึ๊บ นี่ ถ้าเราใส่สามส่วนนะคะ ก็จะได้ All Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ cri damage เจ็ดจุดห้า ค่ะ status ก็เลิศเวอร์ ซึ่ง ห้า ชิ้นนี้นะคะ ได้มาจากไหน ได้มาจากตรงนี้เลยค่ะ โยกตู้นะคะ เดโคนะคะ เอา cat ระดับ Legend นะคะ ไปโยก นี่ ใช้สามล้านนะคะ ก็จะได้ระดับ Ultimate หรือ Legend นะคะ เวลาได้ ส่วนถ้าเราเอา cat rare มายัด ก็เหมือนจะได้อยู่ ไหนลองสิ cat rare cat rare ไหนล่ะ นี่ ถ้า cat rare นะคะ ก็จะมีโอกาสได้ Legend นะคะ ใช้ ห้าร้อยเค ซึ่งระดับ Legend ก็คือชุด ชุดนี้นะคะ ชุดเขียว นี่ มีโอกาสได้สองชิ้นนี้ แต่ถ้าเอา cat ระดับ Legend ก็จะมีโอกาสได้สามชิ้นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา อะไรเอ่ย ทดลองนะคะ ทดลอง rate คูณสองมีจริงหรือเปล่า วีมันก็น่ากลัวอยู่นะ ตั้ง สามเอ็ม เลยเหรอ ก็แอบน่ากลัวอยู่ ดูนะคะ ก็คือ สามเอ็ม ศูนย์เปล่าหรือเปล่า ขอสักชิ้นได้ไหมอะ rate คูณสองจริงหรือเปล่า ว้าว แรงมาก อุ้ย มันก็เลิศเกินอ่ะ อุ๊ย อะไรจะดวงดีขนาดนั้น แค่นี้ก็พอแล้วปะ เอ้าจบคลิปได้หรือปะ <laughs> อุ้ยมันก็แรงอ่ะ ทุกคนค่ะ rate คูณสองมีจริงนะคะ ไม่ได้โม อย่าลืมมาโยกตู้เผาเอ็มกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะก็จบคลิปกันแค่นี้ละค่ะ กับเสื้อผู้คุมนะคะ สวัสดีค่ะ